เคลื่อนไหวครั้งแรก กระติกโพสต์ขอร้องเรื่องแตงโมนิดาหลังเสียชีวิต ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกผ่านโซเชียลส่วนตัวสำหรับกระติกผู้จัดการส่วนตัวของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่ได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นข่าวใหญ่ที่หลายคนให้ความสนใจติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับข่าวการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาโดยทางด้านคดียังคงหาบทสรุปไม่ได้แม้ผู้ร่วมลงเรือหนึ่งในห้าคนจะเข้าไปให้ปากคำถึงเหตุการณ์บนเรือต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ตามล่าสุดสดๆร้อนๆค่ะวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นครั้งแรกโดยเขียนระบุเอาไว้ว่าขอให้ผู้ที่โพสต์หรือแชร์รูปภาพร่างของโมหยุดและยกเลิกการกระทำดังกล่าวเราเชื่อมั่นว่าความต้องการสุดท้ายของโมคือการจากไปด้วยภาพที่น่าจดจำขอให้หยุดการกระทำที่ละเมิดสิทธิและทำลายความต้องการของโมและคนที่รักโมโดยทันทีขอความกรุณาผู้ที่ได้รับภาพดังกล่าวงดแชร์ต่อด้วยนะคะซึ่งโพสต์ข้อความนี้ด้านกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมก็ได้มีการปิดรับคอมเมนต์ไม่มีการให้แสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ